หัวข้อแรกนะคะ เรื่องของเงิน donate นะคะของชาวนาวีนะคะ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าพี่อุ้มแม่อุ้มนะคะของด้อมเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของเงิน donate นะคะ เวลาที่เราจะ donate กันเนี่ยไม่ว่าเงินนั้นจะเอาไปทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะล่วงหน้าอย่างเช่นว่าอ่ะวันนี้มา donate เพื่อ food support วันนี้อะไรเงี้ยวันนี้มา donate เพื่อ เอาไป ทำอะไรก็ตามเนาะเราจะแจ้งเราจะมีบอกไว้ตลอดนะคะ แล้วก็หรือว่าถ้ามีการที่จะต้องเอาเงิน donate หรือว่าเงินของด้อมนะคะ เอาไปใช้ทำอย่างอื่นก็จะมีการแจ้งในด้อมด้วย แต่ว่ามีน้อยมากๆที่ทำแบบนั้นเนาะที่แบบว่าถ้าตามจุดประสงค์แล้วเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือว่า มีคน ซึ่งเราอาจจะยังไม่สามารถพูดได้เนาะ ว่าคือใครนะคะ เขาไปเหมือนกับว่า พูดผิดนะคะ ไปบอกผิดว่าจริงๆแล้วพี่อุ้มที่เป็นคนดูแลเรื่องของเงิน donate ของด้อมเนี่ยเอาไปใช้ส่วนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วในการใช้ เงิน donate ของด้อมต่างๆเนี่ยจะต้องมีการอนุมัติจากแอดมินนะคะที่ดูแลด้อม ซึ่งวีณาเองเนี่ยก็จะได้รับรู้ตลอดว่าเงินของด้อมเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะคะที่ donate กันมา ซึ่งเราก็จะทำตามจุดประสงค์หรือว่าทุกครั้งที่เราบอกว่าจะ donate อันนี้เอาไปทำอะไรเราก็ทำตามนั้นหมดนะคะ ทีนี้พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะก็ทำให้พี่อุ้มอ่ะเขารู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะ โดนถูกเข้าใจผิด แล้วก็เป็นการที่ พูดไม่ถูกต้องเนาะเราก็ต้องอธิบายกันไปว่า ใครที่กำลังทำแบบนี้ซึ่งเขารู้ตัวอยู่นะคะ ก็ให้หยุดการกระทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ข้อเท็จจริงอะไรอ่ะให้มาถามที่แอดมินของด้อมเลยก็ได้ ซึ่งแอดมินของด้อมก็จะมีคนที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ คนที่อยู่กับวีณาตั้งแต่ 2018ไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้มนะคะ พี่เบสนะคะ แม่กี้นะคะ อันนี้หลักๆเนาะที่เราจะเจอประจำนะคะสามคนนี้ได้หมดเลย ถามได้ตลอดเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพี่เจมส์ด้วยนะคะ พี่ต้าก็มีนะคะ มีน้องปาร์คน้องปาร์คอยู่ในกลุ่มแอดมินด้วยนะคะ เนี่ยหลักๆประมาณเนี้ยอ่ะเราสามารถถามได้ว่าแบบเงินด้อมส่วนนี้เอาไปทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วโอเค อันนี้คือเรื่องย่อยหนึ่งนะคะ เรื่องย่อยที่สองก็คือบุคคลเดียวกันถูกปะ บุคคลเดียวกันนี้นะคะ ทำการเรี่ยไรเงิน นะคะ โดยใช้ชื่อของคือเรื่องอาจจะซีเรียสนิดนึงนะทุกคน เป็นเรื่องที่วีณาจริงจังมากๆเพราะว่าเป็นการที่ ผิดกฎหมายถูกต้องไหม
อืม
เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะใช้บุคคลนี้นะคะใช้ชื่อวีณาหรือว่าใช้ชื่อแอดมินด้อมในการไปเรียรายเงิน
อืม
เพื่อเข้าบัญชีของบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัญชีของตัวเองนะคะเพื่อที่เอามาใช้ส่วนตัวนะคะซึ่งตอนนี้มีผู้เสียหายที่โดน ในเรื่องนี้ จำนวนหลายคน
เริ่มทยอย
เริ่มทยอยกันมาแจ้งให้กับแอดมินด้อมให้ทราบกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมหลักฐานนะคะเพื่อที่จะ ดำเนินคดีนะคะกับบุคคลนี้นะคะ ซึ่งบุคคลนี้ตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขายังทำเท่าที่เราทราบมีหลักฐานตอนนี้เนี่ยคือเขาทำคนเดียวนะคะแต่ โดยรวมแล้วนะโดยรวมแล้ว มี3คนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถพูดได้ตอนนี้ว่าคือใคร
อืม
ก็จะมีอีกคนนึงด้วยที่เขาเองก็จะชอบไลฟ์บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้ชื่อวีณาในการพูดนะคะเพื่อที่จะเรียรายเงินในไลฟ์ของเขาเองเพื่อที่จะปักบัญชีนะคะ ทำไมลูกหันแปลกๆอ๋อหันแปลกๆเหรอแม่ไม่ผมติดข้างหลังอยู่ ปักบัญชีในไลฟ์นะคะเพื่อที่จะเรียรายเงินเอาไปใช้ส่วนตัวนะคะใช้ชื่อวีณานะคะหรือว่าใช้ชื่อด้อมนะคะหรือว่าใช้ชื่อแอดมินนะคะการกระทำเหล่านี้ไม่ได้รับการยอมรับนะคะจากวีณาหรือว่าจากด้อมนะคะหรือจากแอดมินด้อมเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นการกระทำเหล่านี้ให้คิดไว้ได้เลยว่ามันไม่ใช่เพจ Official นะคะแล้วก็ใครที่เคย หลง ให้เงินเหล่านี้กับคนที่คิดว่า น่าจะกระทำผิดนี้นะคะให้ส่งหลักฐานมาให้กับแอดมินด้อมได้เลยหรือว่าส่งมาในด้อมก็ได้นะคะ
อืม
ซึ่งวีณาอยากจะขอร้องให้คนเหล่านี้ หยุดการกระทำแบบนี้เพราะว่า เขาจะพูดอยู่เสมอว่ารักหรือว่า support สนับสนุนวีณาแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ อย่าเอาชื่อวีณาหรือว่าชื่อแอดมินด้อมเอาไปใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่วีณารู้สึกว่าไม่โอเคมากๆเลยรู้สึกเสียใจมากๆด้วยแล้วก็ไม่อยากให้ แฟนคลับหรือใครก็ตามที่หลงเข้าไปหรือว่าเผลอบริจาคหรือ ส่งเงินไปให้แล้วอ่ะเขามารู้ทีหลังว่าเขาโดนหลอกนะคะตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมข้อมูลกันอยู่ก็ใครที่โดนแบบนี้มาเหมือนกันหรือว่าทำไปแบบนี้คิดว่า โอนไปให้คนนี้แล้วจะถึงวีณาหรือว่าจะเอามาช่วยวีณาเนี่ยไม่มีบัญชีไหนนะคะที่ได้
ถูก
รับการยอมรับในฐานะของด้อมนอกจากของพี่อุ้ม
อืม
นะคะของพี่อุ้มคนเดียวนะคะ
ถูก
บัญชีที่รับในเรื่องของการโดเนทด้อมในการช่วยเหลือต่างๆเรื่องป้ายไฟเรื่องชุดเรื่องเสื้อ
อืม
เรื่อง อะไร standee หรืออะไรอย่างนี้นะ standee ทุกอย่างที่เกี่ยวกับด้อมนะคะพี่อุ้มคนเดียวนะคะ
ทุกอย่าง ชื่อบัญชีเป็นชื่อพี่อุ้มคนเดียว
ใช่พี่อุ้มคนเดียวคนอื่นไม่ใช่เลยค่ะ ใครที่เคยโอนให้คนอื่น หมายความว่าเงินนั้นไม่ได้มาถึงด้อมนะคะ วีณาขออภัยด้วยถ้าสมมติว่าใครที่มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้รีบแจ้งมาที่ด้อมได้เลยทักมาหาที่พี่อุ้มเลยนะคะคนอื่นนอกจากพี่อุ้มไม่ใช่เลยนะคะ ใครที่พิมพ์มาถามนะ พี่อุ้มคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็น Official ของด้อมนะคะ
อืม
มีหลายคนที่แจ้งมาเหมือนกันว่าอยู่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วเขาโอนมาให้บุคคลอื่นนะคะซึ่งบุคคลนี้ใช้ชื่อวีณานะคะใช้ชื่อพี่อุ้มใช้ชื่อพี่เบสนะคะ
ไปแอบอ้าง
เพื่อที่จะไปแอบอ้างนะคะเพื่อที่จะได้เงินเหล่านั้นมาซึ่งเงินเหล่านั้นน่ะไม่ได้มาอยู่ในด้อมไม่ได้มาให้พี่อุ้มหรือไม่ได้มาให้วีณานะ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้รีบส่งหลักฐานนะคะมาให้ในด้อมได้เลยนะ แล้วก็วีณาอยากจะขออภัยด้วยนะคะถ้าใครเจอเหตุการณ์เหล่านี้อยู่นะ คือวีณาก็อึ้งเหมือนกัน วีณาบอกตรงวีณาอึ้งมากตั้งแต่ตอนที่อยู่แล้วพี่เบสเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็คนเหล่านี้เขาก็ใส่ร้ายพี่อุ้มด้วยว่าพี่อุ้ม เอาเงินต่างๆเอาไปใช้ผิดหรือว่าไม่บอกหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเราจะเกิดการปรึกษากันก่อนแล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆที่ได้ยินสิ่งเหล่านี้นะคะ คือในเรื่องของความไว้ใจอะ วีณาเองอะก็โดนมาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะ ตอนนี้ยังมาโดนเรื่องนี้อีกอะแล้วมาในฐานะคนที่บอกว่าอยากจะรักอยากจะ support เลยอยากจะต้องให้ทุกคนระวังเป็นพิเศษไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะให้มาส่งข้อความมาหาวีณามาถามวีณาหรือว่ามาแจ้งในด้อมก็ได้นะคะ ไอสิ่งที่วีณาเคยโดนไปอ่ะก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการคืน
อืม
สักบาทเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีกลุ่มที่เขาจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานเป็นทีมหรือเปล่าหรือว่าทำคนเดียว ใครที่ โดนหรือว่ารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ ให้ รีบมาแจ้งเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายนะคะ แล้วก็หวังว่าแบบในอนาคตอ่ะจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะหากใครที่กำลังดูอยู่แล้วแบบว่า รู้ว่ามีคนแอบอ้างก็ให้รีบส่งมาเลยนะคะ เจอแต่ละอย่างจริงเธอฉันงงมาก ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีแล้วอะเนี่ยสิ้นปีแล้วเดือนสุดท้ายธันวาคมแล้วอะ งงมาก ธันวาคมแล้วก็มันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยไม่เป็นไรทุกคนเราก็จะต้องยิ่งระวังมากยิ่งขึ้นอันนี้คือวีณารู้สึกเสียใจที่ว่าเป็นแฟนคลับของวีณาที่เขาอะโดนหลอก แล้วก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครด้วยใครที่แบบ รู้จักอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะในการที่แบบบางทีเราอยู่ในสถานที่มีแสงเราอยู่ในสถานที่แบบ เราอยาก support คนที่มีชื่อเสียงอะแต่เราก็ต้องหาต้นตอให้ดีนะคะว่าสุดท้ายแล้วอะเงินที่เราแบบโอนไปหรือจ่ายไปอะมันได้ไปถึงมือ สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมอย่างเช่นอยากจะช่วยด้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องให้คนที่เป็น หัวหน้าด้อมจริงๆหรือแอดมินด้อมจริงๆมาการันตีอีกทีนึงว่าโอเคเราได้รับแล้วนะหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่ามีการ donate นะคะ นอกจากในด้อมนะมีการ donate นะคะส่วนตัวมาอย่างเช่นส่งมาให้พี่อุ้มอย่างเงี้ยพี่อุ้มจะให้วีณาถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็ส่งไปบอก
ขอบคุณอืม
ส่งไปบอกขอบคุณส่วนใหญ่คนทุกคนอ่ะคือจะมีจำนวนน้อยมากที่จะไม่ได้รับวิดีโอเพราะว่าอาจจะด้วยความยุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะในช่วงประกวดแต่ว่าพอหลังจบประกวดปุ๊บพี่อุ้มก็จะ list ชื่อมาเลยว่ามีใครบ้างที่แบบ donate มาให้ด้อมนะคะแล้วก็ให้วีณาเนี่ย ส่งวิดีโอไปขอบคุณเพราะว่าบางคนอ่ะเขากลัว
เขาไม่อยากเปิดอืม
เขาไม่มั่นใจจริงๆว่าเขาโอนมาให้ถูกคนไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะได้เป็นวิดีโอนะคะที่ตอบกลับไปนะคะอันนี้คือช่วงประกวดที่ผ่านมานะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะ
ไม่มี
หลังจากนี้ยังไม่มีนะคะในการเรื่องของ donate ด้อมไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยเราก็จะแจ้งกันไปในด้อมเนาะจะแจ้งกันไปในด้อมซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะมีเรื่องของ food support แต่ว่าเรามีมาแล้วเนาะ
มีแนวสั่งแล้ว
มีแล้วสั่งแล้ว food support นะคะ
งานกีฬาสี
แล้วก็เป็นเงินที่ donate มาก่อนหน้านี้
โอ้
นะคะแล้วก็เอาอีกเรื่องนึง
บอกว่ามีคนสงสัยว่าซัพพอร์ต
บุคคลเดียวกันนี้นะคะคือ food support ที่เราในช่วงของ MUT ที่เรามากันหลายวันเลยประมาณ10กว่าวันได้ไหม20 วัน
MUT อ่ะเรา
แทบจะทุกวัน
คือเอาง่ายๆคือสัปดาห์สุดท้ายเรามีทุกวันนะ
MUT อ่ะเรียกได้ประมาณ
ไม่ต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า10 รอบ
ไม่ต่ำกว่า 10วันไม่ต่ำกว่า10วัน มี food support มานะคะจากหลายๆคนแล้วก็รวมถึงเชฟเมย์ด้วยนะคะจากหลายๆที่รวมถึงเชฟเมย์ด้วยทีนี้เราก็จะมีการจดค่าใช้จ่ายเป็นบัญชีเลยว่า
ถูก
ค่าที่จะต้องทำเครื่องดื่มต่างๆซึ่งราคาที่จะต้องจ่ายเนี่ยมาในราคาที่เรียกได้ว่าเป็นต้นทุนแล้ว
อืม ถูก
แทบจะไม่ได้เอากำไรเลยอย่างมากก็แค่ค่ารถ แล้วบุคคลเดียวกันนี้ไปบอกว่า Food support ที่เชฟเมย์ตั้งใจทำให้อ่ะ
เห็นแค่หนึ่งวัน
เหมือนกับไป up ราคาใช่ไหมบอกว่าเขาไป
มีทุก
up ราคาหรืออะไรเงี้ยซึ่งตามที่วีณาได้เห็นจากรายรับรายจ่ายอ่ะมันเป็นราคาที่ถูกแล้ว มันเป็นราคาที่แบบเธอไม่สามารถไปซื้อนอกได้แล้วนะแล้วบางทีเขาทำมาให้ฟรีด้วยอ่ะหลายรอบอ่ะ
ถูกแถมทุกครั้งคือแถมแบบเช่นถ้าสั่ง200ก็250 240อย่างเงี้ย ชุดอย่างเงี้ย
แล้วไปพูดกับเชฟว่าแบบทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นเนาะอาจจะเป็นของเชฟเมย์ด้วยของหลายๆคนด้วยไปว่าเขาอะ
อืม
ว่าแบบไอเงินที่จ่ายไปกับของที่ได้มามันไม่คุ้มกันซึ่งวีณาบอกตรงๆนะทุกคน <laughs> อยากดื่มชาเย็นให้อร่อยมากวีณาบอกตรงนะว่าเชฟเมย์เองแล้วก็หลายๆคนที่ทำ food support มาให้อ่ะเขาแทบจะให้ฟรีเลยหลายรอบนะคะแล้วก็ใช้เงินที่ donate ไปอ่ะจำนวนน้อยมากๆมาแค่หลังๆนี่เองที่เรารู้สึกว่าเราเกรงใจที่ว่าเขาอ่ะไม่ได้รับเงินในส่วนของต้นทุนเนาะอย่างน้อยอ่ะในการทำ
อืม
food support มาเนี่ยเขาควรจะได้รับเงินบางส่วนไปบ้างนะคะแล้วทีมก็ตั้งใจมากๆเลยแล้วก่อนที่เราจะจ่ายเงินกับเชฟเมย์ไปเราก็ทำการ donate แล้วก็บอกว่าเรื่องของ food support เนี่ยจะเอามาให้เนาะเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เราก็มีการแจ้งไปแล้ว donate เสร็จทุกครั้งเราก็จะกำหนดเราก็จะสรุปยอ
ว่าเอามาทำอะไรอืม
ดให้บอกทุกคนในด้อมว่าเอามาทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่ทำการกระทำเหล่านี้มันไม่น่ารักนะแล้วก็มันทำให้
บั่นทอนคนที่ตั้งใจอืม
บั่นทอนคนที่ตั้งใจจริงๆเขาตั้งใจที่อยากจะมา support เขาตั้งใจที่อยากจะให้ของดีๆของที่มา support ตอนช่วงที่เราประกวดอ่ะคุณภาพดีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นชาเย็นเครื่องดื่มต่างๆน้ำส้ม
น้ำส้มอืม ขนม
ขนมจีนอร่อยมาก ขนมจีนร้านไหนอะอร่อยมาก
พี่เมย์ทำเอง
พี่เมย์ทำเองเหรอ
อืม
อร่อยมากขนมจีนอ่ะแล้วแบบเน้นๆเลยนะ
แล้วประเด็นคือบอกว่าเคยเห็นแค่หนึ่งครั้งเนี่ย
ขนมจีนอร่อยมาก แล้วมีเขาไปพูดว่าเขาเห็นแค่หนึ่งครั้งทำไมใช้จ่ายเยอะจังเธอ เขาไปพูดแบบนี้มันก็เลยทำให้วีณาเองรู้สึกเสียใจเพราะว่า คนคนนี้เขาเข้ามาในฐานะว่าแบบอยากจะ support เราแต่พอถึงเวลาแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วทำให้คนที่รักเรา support เราจริงๆที่อยู่กับเรามานานอ่ะ เขาเสียความรู้สึกวีณาก็เลยบอกตรงนะว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ก็เลยต้องรีบออกมาไลฟ์นะคะวีณาอยากจะขอโทษนะคะขอโทษด้อมทุกคนนะคะขอโทษพี่อุ้มนะคะขอโทษเชฟเมย์ด้วยแล้วก็ทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะขออภัยมากๆจริงๆนะคะเราจะช่วยกัน จัดการให้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้นะคะเกิดขึ้นอีกในอนาคตแล้วก็หากเรื่องใดที่เขาทำผิดกฎหมายก็จะดำเนินการ กับเขาให้ถึงที่สุดเนาะ
อืม
ให้ถึงที่สุดให้ตามกฎหมายนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะวีณาถือว่าไลฟ์เนี้ยเราให้ทุกคนแบบกลัวว่าใครจะไม่เห็นอ่ะทุกคนลองคุยกับเพื่อนดูนะถ้ามีใครที่เป็นเพื่อนอยู่ในด้อมหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยววีณาจะส่งข้อมูลนี้นะคะเข้าไปในด้อมด้วยนะคะให้ชาวด้อมทุกคนได้รู้เพราะว่าหลายๆคนที่เขาเองช่วย support มาบางทีก็ไม่ได้อยู่ในด้อมกันบางทีก็แบบ เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้อยู่ในด้อมเขาติดตามในโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะต้องเดี๋ยวจะต้องอัดคลิปลงโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้เห็นนะคะแล้วก็จะได้รับทราบทั่วกัน สรุปยอดทั้งหมดลงหน้าเพจ Official เลยค่ะทุกคนจะได้เห็นเพราะว่าถ้าลงแค่ในด้อมบางคนอาจจะไม่เห็นค่ะคือด้วยความที่ว่าการที่บางทีเรา donate ด้อมมันอยู่แค่ในด้อมไงทุกคน
อืม
เรารับ donate แค่ในด้อมเราไม่เคยรับ donate ที่อื่นนะ
ถูก ถูก
เราไม่เคยรับ donate ที่อื่นนะคะแค่ในด้อมอย่างเดียวเลยนะคะจะ tag at all ทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยทางแอดมินด้อมก็จะ เนาะ
แล้วปกติคนโอนมาในด้อมพี่อุ้มก็ จะแท็กเลยว่าคนนี้เท่าไหร่เป็นยอดเลย
ใช่ คือสมมุติว่ามีใครสมมุติคนนี้โอนมา50บาทอะหรือ20บาทหรือ 10,000 หรือ 1,000 หรือเท่าไหร่ก็ตาม พี่อุ้มเองก็จะเขียนชื่อเลยชื่อที่ใช้ในไลน์ว่าคนนี้ยอดเท่านี้คนนี้ยอดเท่านี้อย่างเช่นสมมุตินายเบสโอนมา10บาท
อืม
พี่อุ้มก็จะบอกเลยนายเบส10บาทสมมุติ นายเจมโอนมา 1,000 พี่อุ้มก็จะเขียนเลยนายเจม 1,000 ทุกคนที่โอน
อืม
donate มาก็จะเห็นชื่อยอดของตัวเองว่าสรุปอยู่ในนั้นแล้วจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะคะ รู้สึกว่า ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ สุดท้ายแล้ว อยากจะให้เราด้วยกันเนี่ยแหละมาร่วมมือกันเนาะถ้าสมมติว่าใครที่รู้ว่ามีเพื่อน โดนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันโดไปตั้งหลายรอบไม่เห็นมีปัญหางงใจใช่คือการ donate ในด้อมอะถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไปบัญชีอื่นที่ไม่ใช่ของพี่อุ้มอะอันนั้นคือผิด อันนั้นคือ ไม่ใช่ official นะคะแล้วเราก็ไม่ทราบว่าเงินนั้นที่เขาได้มาเอาไปทำอะไรนะคะ
เอาไปทำอะไร
เคยโอน 2-3 ครั้งเขาเขียนชื่อในด้อมเลยทั้งที่ไม่ได้บอกว่าโอนอ๋อคือน่าจะได้สลิปแล้วก็ไม่ได้บอกว่าโอนใช่เพราะว่าพี่อุ้มคือละเอียดอยู่นะ
อืม ถูก
คือจะ10 บาทบางทีก็มีอ่ะ10-20 บาทอ่ะ
ถูก
มีคนอยาก support แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังมาก10-20 บาทเราก็เขียนนะคะ ผมโดนเขาบอกชื่อวีณาว่าน้องขอหมอนรองคอก่อนไปอเมริกาแต่ผมไม่โอนใครอะคะคุณหลุยส์
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องส่
อืมต้องส่งข้อมูลว่าเป็นใครใครไปขอเหรอเขาไปขอเหรอ
งข้อมูลได้ไหมคะ เขาไปขอหรือว่ายังไงอะคะอันนี้รบกวนส่งข้อมูลหรือว่าแจ้งมาตรงนี้เลยได้ไหมว่า เขาไปขอหรือว่าเขาติดต่อไปยังไงอะคะ
ส่งไปที่ inbox official ก็ได้
หรือวีณา Official เนาะ
อืม
หรือว่าเพจ IG หรือว่า Facebook นะคะวีณา Official นะคะสามารถ inbox ไปได้เลยนะคะ อยากให้พี่วีณามีแชทครับอ่ะคุณหลุยมีแชท
ก็แคป inbox เลย
คุณหลุยสามารถขออนุญาตนะคะรบกวนคุณหลุยแคปแชทแล้วก็ส่งให้วีณา Official หรือว่าเข้าไปใน ด้อมนะคะส่งให้ แอดมินด้อมได้เลยไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้มพี่เบสแม่กี้พี่เจมนะคะ น้องปาพี่ต้า
อืม
นะคะ แอดมินเขียนชื่อเลยทั้งที่ไม่ได้ไม่ใช่คือว่า คุณชิปโปรค่ะ เขาโอนเงินใช่ไหมคะส่งสลิปเข้าไปแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะยังไม่ได้แจ้งในด้อมไม่ได้เขียนชื่อในด้อมแต่ว่าเราอ่ะได้รับสลิปใช่ไหมคะเราก็ใส่ในตัวแจ้งไปเลยว่า
ถูก คนนี้มีชื่อนี้โอนมา
คุณคนนี้ ชื่อนี้โอนมาเท่าไหร่เข้าใจไหมคะหมายความว่าบางทีคนโอนแล้วเนี่ยเขาแค่ส่งสลิปมาในด้อมแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนมาว่าเขาชื่ออะไรเราก็จะแจ้งให้เลยจากตรงสลิปที่เขาขึ้นมาค่ะ อันนี้คือแอดมินด้อมทำถูกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ตกหล่นนะคะของทุกคนที่โอนมานะคะ คือ donate ในด้อมอ่ะไม่ได้มีปัญหานะคะสิ่งที่เรียกว่ามีปัญหาตอนนี้คือไม่ใช่เรื่องของการปาสลิปในด้อมนะคะการปาสลิปในด้อมเนี่ยคือเป็น Official แล้วเราแจ้งว่าเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับด้อมนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นที่เป็นบัญชีคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในด้อมไม่ใช่บัญชีของพี่อุ้มนะคะ อันนั้นคือไม่ใช่ Official แล้วก็ เราไม่ทราบจริงๆว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะก็ไม่ได้ถูกต้องไม่ได้นำมาใช้ของด้อมด้วยนะคะ คุณ Toxic Girl ถูกต้องค่ะถ้าเราไม่แจ้งชื่อในสลิปคุณชื่อจะใช้ Account แจ้งยอดใช่ค่ะ เขาเรียกปาสลิปใช่ค่ะปาสลิปในด้อมอ่ะถูกต้องนะคะ อันนั้นคือ Official นะคะแต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะโอนบัญชีพี่อุ้มปาสลิปในด้อม donate ในด้อมนะคะตามบัญชีที่ด้อมแจ้งให้ถูกต้องนะคะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้คือเป็น Official นะคะ แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นบัญชีคนอื่นคือไม่ใช่นะคะ ส่งข้อมูล นะคะต่างๆที่คิดว่าเป็นผู้เสียหายนะคะ ข้อมูลต่างๆที่คิดว่าโดนหลอกหรือว่าโอนเงินให้แต่ว่าไม่ใช่บัญชีพี่อุ้มหรือว่าไม่ได้ทำในด้อมนะคะส่งให้ตามเพจ วีณา Official นะคะหรือว่า TikTok วีณา Official ได้ด้วยนะคะแล้วก็ทักมาในด้อมได้เลยนะคะ มาอยู่ไทยเพื่อดูพี่วีณาแต่ยังไม่เห็นเลยอ้าว คุณทังสิทธิ์ไม่ไลน์นะครับ
อยู่ไหน
พรุ่งนี้เจอกันงาน EVEANDBOY นะใครว่างนะคะ มาเจอกัน ขอหมอนรองคอแล้วหนึ่งทำไมถึงไปขอหมอนรองคอ
งงอันนี้งง
พี่หลุยอย่าลืมส่งมานะ
อ๋อแสดงว่าตอนที่หนูจะไปอเมริกาตอน
อุ้ยนานแล้วนะจริงๆอ่ะ
ไปกับเดลไปกับนั่นปะ ที่ไปกับบอสอะ
เห็นกิจกรรมของด้อมตลอดค่ะแม่ด้อมชี้แจงตลอดเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้เป็นห่วงความรู้สึกของแม่ด้อมทุกคนเพราะว่าเขาทำงานนะทุกคนทำงานแบบตั้งใจแม่ด้อมนี่คือมาด้วยใจนะคะ support กันไปตั้งแต่ 2018 อ่ะ
มีคนบอกว่าวีณาจ้างเลยนะจ้างแบบ เนี้ยแบบเนี้ย บอกไปเลย
วีณาไม่ได้จ้างนะคะแม่ด้อมไม่ว่าจะเป็นแม่อุ้มแม่เบส
<laughs> ถูก
แม่เจมแม่กี้นะคะพี่ต้าน้องปาร์คเนี่ยไม่ได้จ้างนะ
ทุกคนไม่เคยได้
เขามาด้วยใจนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะเดี๋ยวต้องพูดเพราะว่าอันนี้เป็นความผิดของตัวเองที่ว่าเราไม่ได้ชี้แจงตั้งแต่แรกนะคะ
อืม
คือพี่เบสอะอยู่กับวีณามาตั้งแต่ปี 2018 นะทุกคนแล้วก็ปีนี้ที่เราเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนแรกที่เราอยู่คนละทีมกันอะ
ตั้งแต่ต้นปี
พี่เบสก็มาช่วยตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเนาะ
มกราตั้งแต่เธอมานุ่น
กุมภา มกราตั้งแต่มกราเป็นต้นมาพี่เบสมาช่วยแล้วก็ ช่วยเหลือในทีมตลอดนะคะไม่เคยแบบ
ไม่เคยหาย
ขออะไรเลยนะไม่เคยขออะไรเลยมาช่วยด้วยใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกิดการจ้างใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนก็อยากให้คนส่งกำลังใจพี่เบสด้วยนะเพราะว่าชีโดนด่ามาเยอะแล้วก็มีคนไปพูดผิดอะว่า
อืม เยอะ
พี่เบสเอง ไม่ คือเขาไปพูดผิดหลายเรื่องอะทุกคนก็เลยอยาก
อืม
จะทำให้เคลียร์ภายในวันนี้ด้วยนะคะ จริงๆวันนี้ที่อยากชี้แจงก็มีเท่านี้แหละทุกคน แล้วก็ถ้าใครมีอะไรที่อัปเดตเนาะอยากจะอัปเดตมีเรื่องราวหรืออะไรต่างๆนะคะก็สามารถส่งไปให้ในด้อมให้แม่อุ้มนะคะพี่เบสได้เลยแม่กี้ก็ได้นะคะ